คลิปนี้สนับสนุนโดย Friendly Gym ฟิตเนส บางพลี ยิมคุณภาพ เทรนเนอร์มืออาชีพ ราคาย่อมเยา ในย่านบางพลี สมุทรปราการ สนใจติดต่อลิงก์ใน description นะครับ สวัสดีครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้มีเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งได้เกิดขึ้น นั่นก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศส แต่นอกจากการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกปฏิวัติขึ้นมาด้วยก็คือ หน่วยวัดครับ ในสมัยนั้นการค้าขายที่ต้องใช้การชั่งตวงวัดจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก เพราะว่าเรายังไม่มีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานสากล อย่างเช่น การวัดความยาวอาจจะใช้ความยาวแขนหรือความยาวเท้า ส่วนการวัดน้ำหนักอาจจะใช้เป็นจำนวนเมล็ดข้าว ซึ่งค่าพวกนี้มันไม่มีความเที่ยงตรง แขนแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ส่วนเมล็ดข้าวแต่ละคนก็มีขนาดไม่เท่ากัน น้ำหนักก็ไม่เท่ากันด้วย ดังนั้นนายมาควิสแห่งคอนโดเซ่เลยรวมทีมกับเพื่อนอีกสี่คน เพื่อจะสร้างหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานที่ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะต้องวัดได้เท่ากัน แล้วพวกเขาจะเรียกหน่วยนี้ว่าหน่วยเมตริก โอเค แม้ว่านายมาควิสแห่งคอนโดเซเนี่ยจะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ทำให้เขาไม่เห็นความสำเร็จของหน่วยเมตริก แต่ถึงยังไงเราก็เรียกได้ว่าเขาเป็นคนริเริ่มเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงหน่วยเมตรไปแล้ว ดังนั้นในคลิปนี้เราจะพูดถึงหน่วยน้ำหนักหรือหน่วย kilogram กันนะครับ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งฝรั่งเศสก็ได้ประกาศภารกิจ สาม อย่างที่สำคัญสำหรับหน่วยวัดขึ้นมา ได้แก่ หนึ่ง หาความยาวของ หนึ่ง เมตร สอง หาหน่วยน้ำหนักที่ใช้ความยาวเมตรเป็นฐาน และ สาม ทำตารางการแปลงหน่วยที่ใช้กันในปัจจุบันให้กลายเป็นหน่วยเมตริก หลังจากที่นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อที่ผมน่าจะอ่านไม่ค่อยถูก อย่างเดอลอมและเมชอน ได้หาความยาว หนึ่ง เมตรได้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสอีกสองคนที่ผมก็น่าจะอ่านชื่อไม่ค่อยถูกเหมือนกัน อย่างลาโวซิเยและก็ฮอย ก็ได้เอา หนึ่ง เมตรนี้ไปหาค่าน้ำหนัก และเขาเรียกหน่วยน้ำหนักนี้ว่าเกรฟ แต่จริงๆแล้วภาษาฝรั่งเศสอ่านคำนี้ว่ากราฟนะครับ ซึ่งในบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าคำว่ากราฟนี้มาจากภาษาลาตินคำว่ากราวิตัสที่แปลว่าน้ำหนักหรือว่า weight ซึ่งลาโวซิเยก็ได้กำหนดนิยามคำว่ากราฟว่าก็คือน้ำหนักของน้ำแข็งที่มีขนาดกว้างยาวสูงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร โดยวัดที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา ซึ่งปริมาตรของมันเท่ากับน้ำหนึ่งลิตรนั่นแหละครับ แล้วตอนนั้นก็คือช่วงปฏิวัติฝรั่งเศส ชนชั้นสูงของฝรั่งเศสหลายคนก็ถูกจับไปประหาร ซึ่งลาโวซิเยก็เป็นหนึ่งในนั้น การสร้างกราฟของเขามันนำไปสู่เกรฟจริงๆนะครับ ต่อมารัฐบาลฝรั่งเศสก็รู้สึกว่าหน่วยกราฟเนี่ยค่อนข้างใหญ่เกินไป จะชั่งตวงอะไรก็ไม่สะดวก พวกเขาก็เลยสร้างหน่วยใหม่ที่เรียกว่ากรัมขึ้นมา โดยมันมีหน่วยน้ำหนักน้อยกว่ากราฟ หนึ่งพัน เท่า แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าหน่วยกรัมเนี่ยทำให้มีตัวเลขมากเกินไป พวกเขาก็เลยอยากสร้างหน่วยใหม่ที่มีน้ำหนักมากกว่ากรัม หนึ่งพัน เท่า แต่ไม่อยากใช้คำว่ากราฟแล้ว เขาเลยสร้างหน่วยใหม่ขึ้นมา โดยเติมคำว่ากิโลนำหน้า ซึ่งกิโลมาจากภาษากรีกที่แปลว่า หนึ่งพัน แล้วให้หน่วยที่ชื่อว่า kilogram นี้เป็นหน่วยมาตรฐานน้ำหนักหน่วยใหม่ไปเลยครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไม kilogram เป็นเพียงหน่วยวัดมาตรฐานหน่วยเดียวใน เอส ไอ Unit ที่มี prefix นำหน้า แล้วในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่ง กิโลกรัมก็ถูกนิยามว่าเท่ากับน้ำหนักของน้ำปริมาตร หนึ่ง ลิตร ที่อุณหภูมิ สี่ องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่น้ำจะมีความหนาแน่นสูงสุด แต่เรารู้ว่าการใช้น้ำในการชั่งตวงเนี่ยมันมีความผิดพลาดได้ง่าย ฝรั่งเศสก็เลยสร้างแท่งทรงกระบอกที่ทำมาจากแพลทินัมที่มีน้ำหนักเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นมา และเรียกเจ้าแท่งนี้ว่า kilogram of the archive ณ เวลานั้นนิยามของ หนึ่ง กิโลกรัมไม่ใช่น้ำหนักของปริมาตรน้ำ หนึ่ง ลิตรที่อุณหภูมิ สี่ องศาอีกต่อไป แต่กลายเป็นเท่ากับน้ำหนักของ kilogram of the archive แทน ดังนั้นเจ้าแท่งแพลทินัมเนี่ยคือสิ่งเดียวในโลกที่มีน้ำหนักเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน เพราะว่ามันคือนิยามของ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองครับ เก้าสิบ ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เจ้าแท่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นแท่งทรงกระบอกแพลทินัมอิริเดียมซึ่งมีความแข็งกว่า และมันก็ถูกเรียกว่า International Prototype Kilogram หรือ La Grande K หรือชื่ออย่างไม่เป็นทางการก็คือ Big K แล้วมันก็ถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยใต้ดินของสำนักงานชั่งตวงวัดระหว่างประเทศของฝรั่งเศสที่อยู่ในเมืองปารีส แล้วเจ้า Big K นี้ก็เป็นมาตรฐานของ หนึ่ง กิโลกรัมมาอีกร้อยกว่าปี แต่ปัญหาก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้า Big K จะมีน้ำหนักคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ในตอนที่ Big K ได้ถูกสร้างขึ้น ฝรั่งเศสได้สร้าง Big K ฉบับก๊อปปี้ขึ้นมาอีก สี่สิบ ชิ้น เพื่อแจกจ่ายไปทั่วโลก แน่นอนว่าการสร้างตัวก๊อปปี้ขึ้นมา พวกมันไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากับ Big K ตัวจริงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อย แต่ก็ถูกบันทึกเก็บค่าไว้หมดแล้ว แต่แล้วการติดตามเปรียบเทียบน้ำหนักของ Big K ตัวจริงกับตัวก๊อปปี้ของมัน ก็พบว่าตลอดเวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปี น้ำหนักของมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึง ห้าสิบ ไมโครกรัมเลยทีเดียว ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงจะมีค่าน้อยมากๆแค่ห้าสิบไมโครกรัมแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นมาตรฐานควรจะเป็นค่าคงที่ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งพอคิดดูแล้วสิ่งเดียวที่จะมีค่าคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะวัดที่ไหนและเมื่อไหร่ก็ตามก็มีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือค่าคงที่ทางฟิสิกส์ของจักรวาลค่าคงที่พวกนี้ไม่ว่าใครจะเป็นคนวัดจะเป็นมนุษย์หรือมนุษย์ต่างดาวจะที่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกหรือกาแล็กซี่แอนโดรเมดาก็ต้องได้ค่าที่เท่ากันเสมอก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งเมตรก็ถูกกำหนดโดยความยาวของแท่งแพลทินัมซึ่งมันก็เจอปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่าแท่งแพลทินัมสามารถยืดหดได้ตามเวลาดังนั้นความยาวหนึ่งเมตรเลยถูกนิยามใหม่โดยใช้ค่าคงที่ทางฟิสิกส์ของจักรวาลนั่นก็คือความเร็วแสงโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ระยะหนึ่งเมตรก็ถูกกำหนดใหม่ให้มีค่าเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในสุญญากาศได้ในเวลา หนึ่งส่วนสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด วินาที คราวนี้ หนึ่ง เมตรก็จะมีค่าเท่ากันเสมอไม่ว่าเราจะวัดที่ไหนในจักรวาลก็ตามโดยทำการวัดเทียบกับค่าคงที่ทางฟิสิกส์อย่างความเร็วแสงนั่นเองครับ แล้วเราก็อยากแก้ปัญหาหน่วยกิโลกรัมอย่างนี้เช่นกันครับโดยเลิกนิยามมันกับวัตถุทางกายภาพแต่ไปนิยามมันกับค่าคงที่ทางฟิสิกส์ของจักรวาลแทนก่อนหน้านี้ก็มีงานวิจัยมากมายที่จะพยายามนิยามหน่วยกิโลกรัมให้เป็นค่าคงที่ทางฟิสิกส์ซึ่งงานวิจัยที่น่าสนใจก็เช่นการสร้างทรงกลมซิลิคอน ยี่สิบแปด หนัก หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นมาแล้วคำนวณจำนวนอะตอมของมันแล้วเราก็สามารถเอาจำนวนอะตอมไปคำนวณหาเลขอะโวกาโดได้แล้วใช้เลขอะโวกาโดนิยาม หนึ่ง กิโลกรัมอีกทีหนึ่ง แต่ในคลิปนี้ผมขอพูดถึงวิธีนิยามที่ได้รับการยอมรับจากการประชุมใหญ่ว่าด้วยการชั่งตวงวัดครั้งที่ ยี่สิบหก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ที่ได้นิยามน้ำหนักโดยใช้ค่าคงที่ของพลังค์เรารู้ว่าค่าคงที่ของพลังค์มีค่าเท่ากับเท่านี้และเราก็มีสมการความสัมพันธ์ระหว่างความถี่ของอนุภาคโฟตอนกับพลังงานของโฟตอนที่มีหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ยังรู้อีกว่ามวลกับพลังงานมีความสัมพันธ์กันตามสมการนี้ดังนั้นเราก็จะได้สมการความสัมพันธ์ระหว่างค่าคงที่ของพลังค์และมวลได้ตามนี้ แล้วเราจะเปรียบเทียบค่าน้ำหนักของสองสิ่งได้ยังไงถ้าเป็นวัตถุทั่วไปเราก็คงจะใช้เครื่องชั่งตวงแล้วก็ balance น้ำหนักเอาแต่สำหรับการวัดค่าคงที่ของพลังค์เทียบกับมวลนั้นเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า watt balance หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Kibble balance ที่ตั้งชื่อมาจากนักฟิสิกส์ที่ชื่อไบรอัน คิบเบิลที่เป็นคนคิดค้นเจ้าเครื่องนี้ ขอสรุปการทำงานของ Kibble Balance แบบสั้นๆ ตามนี้นะครับ Kibble Balance จะแบ่งออกเป็น สอง โหมด ได้แก่ Weighing Mode และ Moving Mode โดย Weighing Mode จะเป็นการ balance กันระหว่างมวลกับแรงจากสนามแม่เหล็ก โดยมีสมการตามนี้ มวลคูณด้วยความเร่งโน้มถ่วง จะเท่ากับสนามแม่เหล็กคูณด้วยความยาวลวดในคอยล์คูณด้วยกระแสไฟฟ้าที่วิ่งในลวด ส่วนโหมดที่สอง จะเป็นการใช้แรงกลขยับเจ้าคอยล์ให้เคลื่อนที่ขึ้นลงในสนามแม่เหล็ก และจากกฎของฟาราเดย์ ถ้าเราเอาตัวนำไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าขึ้นมา แล้วเราก็จะได้สมการแรงดันไฟฟ้าเท่ากับสนามแม่เหล็กคูณความยาวลวดในคอยล์คูณด้วยความเร็วที่คอยล์เคลื่อนที่ แล้วเราก็เอาสองสมการนี้มาสลับค่าย้ายข้าง เราก็จะได้สมการหน้าตาแบบนี้ จะสังเกตว่าฝั่งซ้ายมือคือกำลังไฟฟ้า ส่วนฝั่งขวามือก็คือกำลังกล แล้วนี่ก็เป็นสาเหตุที่เจ้าเครื่องนี้เรียกว่าวัตต์ balance เพราะว่าวัตต์เป็นหน่วยของกำลัง และจาก Josephson junction หรือปรากฏการณ์โจเซฟสันทำให้เรามีสมการความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันไฟฟ้ากับค่าคงที่ของพลังที่มีหน้าตาแบบนี้ แล้วจากสมการกระแสไฟฟ้า V เท่ากับ ไอ อาร์ เราก็จะได้ค่า I เท่ากับ V ส่วน R แล้วก็จาก quantum Hall effect หรือปรากฏการณ์ควอนตัมฮอลเราก็จะรู้ว่าค่า R เท่ากับ หนึ่ง ส่วน P คูณด้วยค่าคงที่ของพลังหารด้วยประจุของอิเล็กตรอนกำลังสอง คือเรื่อง Josephson junction กับ quantum Hall effect นี้เป็นเรื่องที่นอก scope ของคลิปนี้นะครับ ผมขอไม่พูดถึงก็แล้วกัน แต่ขอให้รู้ว่ามันทำให้เรามีสมการหน้าตาประมาณนี้นั่นแหละครับ แล้วเราก็สามารถจัดรูปสมการใหม่ได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งเป็นสมการความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับค่าคงที่ของพลัง แล้วในปี สองพันสิบแปด นี่ก็คือนิยามใหม่ของหน่วย kilogram นั่นเองครับ ถ้าอยากรู้ว่า หนึ่ง kilogram มีค่าเท่าไหร่ในเทอมของค่าคงที่ของพลัง ก็ให้ใช้สมการนี้ในการคำนวณนะครับ ซึ่งผมก็คงไม่คำนวณสมการนี้เอง และผมก็ไม่มีเครื่อง Kibble Balance ด้วย ดังนั้นผมเลยไปค้นในอินเทอร์เน็ตว่ามีคนคำนวณแล้วได้ค่าเท่าไหร่ ซึ่งได้มีค่าออกมาประมาณนี้ครับ โอเค นี่คือนิยามที่แท้จริงที่จะบอกว่า หนึ่ง kilogram มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าถ้าผมไปจ่ายตลาด ผมขอใช้ หนึ่ง kilogram เท่ากับน้ำหนักของน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วนี่ก็คือประวัติอย่างย่อของหน่วย kilogram ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือและค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อขอบคุณไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ